สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BT พาตะลุย
บีทีพาตะลุย
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
โคตรหมูริมน้ำค่ะ จังหวัดนครปฐม
ก็เราพามากินอาหารกันบ้างครับ ที่ร้านอาหารวันนี้เนาะบรรยากาศนี่สุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยดู
ลองดู
ใช่ บรรยากาศสวยจริงๆนะครับผม แล้วก็ส่วนอาหารเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สั่งแล้วเดี๋ยวรอแป๊บ
ใช่ แต่ว่าเราก็สั่งมา
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะกินหมดหรือเปล่าด้วยสองคนเนี่ย โอเค เดี๋ยวรออาหารมาก่อนแล้วกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่นี่นะตอนนี้เนี่ย เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเสียค่าเสียหายไปเท่าไหร่
Okay.
แล้วก็จ่ายครึ่งหนึ่งเท่าไหร่
ใช่ ก็ถือว่าโอเคอ่ะถือว่าดีอ่ะเข้าโครงการคนละครึ่งด้วย ก็เลยเอามาแบบแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพได้ไง ขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวรออาหารมาก่อนแล้วกันนะจ๊ะโอเค ตอนนี้ก็อาหารมาเรียบร้อยจ้ะ นี่เลย เมนูอาหารเพียบครับ
นี่คือเรามากัน2 คนนะคะ
ใช่ เรามากันแค่2คนก็กินขนาดนี้นะครับผม แต่คิดว่าน่าจะหมดนะ เพราะว่าก็คือแบบ
กินไปเรื่อยๆ
หิวอยู่อ่ะ หิวพอสมควรอ่ะ ก็เดี๋ยวจะนั่งกินไปเรื่อยนะครับ ไหนหนูลองแบบชิมสักเมนูนี่
ให้ประธานชิมก่อนแล้วกันปลาหมึกของชอบ
ฮะ อันนี้คือยำปลาหมึก ยำปลาหมึก ไหนมาดิ เฮ้ย อร่อย ยำปลาหมึกอร่อย
ถ้าอร่อยบอกอร่อยใช้ได้ก็ใช้ได้อร่อยมากคืออร่อยมาก
โอเค ตอนนี้ก็ตั้งมุมกล้องได้แล้ว คิดว่าน่าจะได้เท่านี้แหละ มุมกล้องอะนะ เมื่อกี้ชิมอะไรนะชิม
ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึกไปแล้วนะ
เดี๋ยวขอชิมข้าวผัดปูดีกว่า
นี่ฮะ อันนี้
นี่ข้าวผัดปู
ตำอะไรนะ อันนี้ตำอะไรนะ
ตำกุ้งสดหอยแครง
ตำปูปลาร้าใช่ไหม นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ <laughs>
ข้าวผัดปูใช้ได้ค่ะ
เฮ้ย อร่อย ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูก็อร่อย
ครบรสเลย
อันนี
ส้มตำโอ้เค
ตำอะไรอ่ะ
ปูปลาร้า
อันนี้ตำปูปลาร้า มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะกับอะไรนะตำ อันนี้ตำอะไรนะ
ตำกุ้งสดหอยแครง
ตำกุ้งสดหอยแครงคล้ายๆกันคือมันจะมีปลาร้าอยู่ด้วยอ่ะ แล้วก็อันนี้เมี่ยงทะเล
เมี่ยงทะเล
ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะ คือ
อยู่ที่น้ำจิ้ม
ใช่มันมีเมนูอาหารหลายอย่างอ่ะ แต่ว่าเราสั่งมาประมาณเท่านี้
ราคากลางๆ
ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับยิ่ง เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนี่บอกเลยว่าโอ้โห สุดอะบรรยากาศวิวอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะเปิดเพลงแบบคลอๆไปเรื่อยๆนะครับ
เปิดตลอด
อันนี้เมี่ยงทะเลนี่นะฮะเดี๋ยวยัดเข้าปากเลยนะ อร่อยดีนะน้ำจิ้มเขาว่าอร่อยดี เนี่ยน้ำจิ้มเขาอร่อยดี อร่อย เปลี่ยนมุมเมื่อกี้มันดูแบบ มืดๆยังไงไม่รู้เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอ่ะก็เลยอยากเปลี่ยนมุมหน่อย นั่งกินให้ดูแล้วนะ
ลมเย็นสบายนะอุ้ยมาได้เลยเราแนะนำเราชอบมากเลยที่เนี่ย เพราะว่ามาเนี่ยรอบเนี้ยรอบที่สองแล้วรอบแรกมาไม่ได้ถ่าย คำใหญ่จังวะ คำใหญ่จัง
ก็คือจากที่ลองกินอาหารโดยรวมก็คือรสชาติถือว่าโอเคนะ ราคาก็ไม่แพงมากด้วย ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือขออนุญาตกินอาหารก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรเยอะนะ ก็แค่แบบว่ามาแนะนำ ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับที่แบบว่าบรรยากาศ โอเค บรรยากาศก็สวยดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อาหารก็อร่อยแล้วก็เข้าโครงการคนละครึ่งด้วย เราอยากแนะนำตรงเนี้ยตรงที่ว่า
ดีตรงนี้ <laughs>
มันเข้าโครงการคนละครึ่งไงก็เลยจะอยากจะเอามาแนะนำจริงๆมันมีหลายร้านนะที่เข้าโครงการแต่ว่าร้านนี้เราเคยมาแล้วแบบมันสวยดีก่อนหน้านั้นที่โบมาเนี่ยมันยังไม่เข้าโครงการไงแต่ว่ารอบเนี้ย
ค่ะ
คือมันเข้าโครงการแล้วก็เลยมาแนะนำแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับ นี่ มีที่นั่งตรงนี้ด้วย ไหนหนูลองลงไปนั่งดิ <laughs> นี่โอ้โหสุดยอด นี่ฮะ
เห็นไหม
มีมุมนั่งตรงนี้อย่างสวยเลยดูดิ
แดดไม่ออก
นี่แดดออกแล้วเนี่ย
มันก็ไม่แรงมาก
แดดเริ่มออกแล้วเนี่ยดูดิถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วแบบมาถ่ายรูปเนาะมาอะไรอย่างเงี้ย work อ่ะโคตร work อ่ะมันมีที่นั่งตรงนี้
นั่งชิลๆได้เยอะกับข้าวยังไม่หมดเลยอากาศเย็นด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่
เย็นๆเขามีพัดลมให้ด้วยถ้าร้อนอ่ะ
มีพัดลมแต่ว่าคืออันนี้มันไม่ร้อนไงแดดเริ่มออกแล้วบรรยากาศสุด chill
เดี๋ยวก็ได้เข้า
chic chic
แดดร้อน
โอเค เข้ามา ตอนนี้ก็กินอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็นะ
ดูไหมดูดิว่าหมดไหม
หมดดิ นี่ไง ไม่เหลือ เดี๋ยวก็แบบจะกลับแล้วนะครับผม บรรยากาศแบบนั่งกินชิลๆฟินๆไป โอเคมากๆ ก็เดี๋ยวรอตอนเช็คบิลนะครับว่าเราจะ
เราก็จะผ่าน
เสียเท่าไหร่เนาะ
แล้วเราก็จะจ่ายผ่านคนละครึ่ง
ใช่เข้าโครงการคนละครึ่ง รอบนี้มาเน้นแบบกินแบบถูกๆหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะพาเดินดูมุมถ่ายรูปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะสำหรับร้าน นี่โอ้โห สุดยอด
นี่มันด้วย
มุมถ่ายรูป
มันจะเป็นหน้าต่าง
นี่นะ บรรยากาศวิวแบบสวยงามมากๆ
ลองดูตรงนั้น
ตรงไหน อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ ไปนั่งดิ นั่งดิ
เรา
นี่
เดี๋ยว
โอ้โห
ได้ค่ะถลังไป
นี่
เห็นไหม
เห็นป่ะ เนี่ยมุมถ่ายรูป
เยอะอยู่
ใช่ใช่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ที่ร้านนี่ไง นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง อีกที่หนึ่ง <laughs> โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนครับ ก็จ่ายผ่านคนละครึ่งอะนะ
ลองผ่านคนละครึ่ง
โอเค ต่อไปก็เป็นคิวการจ่ายตังค์ครับผม อ่ะ เอานี้
สองเครื่อง
รายการอาหารของเราทั้งหมด 624 บาท จ่ายผ่านคนละครึ่งนะคะ <laughs>
624ก็จ่ายไป600แล้วก็เหลือเศษ24
เออ
บาทเงินสด
อ่า
ก็คือทั้งหมดอะ624 บาทเราก็ใช้2เครื่องใช่ไหมก็เครื่องละ6เอ้ยเครื่องสองเครื่องก็600แล้วก็เหลือเศษ24แล้วก็จ่ายเงินสดเท่ากับวันนี้เราจ่ายเงินไป324
เออ เออ
บาท
อ่า คุ้มค่าทีเดียวเชียว <laughs> เออ
นี่ค่ะป้าย นี่ป้าย
ฮะ นี่ไงป้ายร้าน นี่นะฮะ ก็วันนี้เอาประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้ว
คนเยอะมากเลย
เนาะ
ถ้าใครอยากมาแบบไม่แออัดนะมาก่อน 11:30 จะดีมาก
อ่าฮะ ก็ อ่ะ อำลาขอกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
คลิปนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะ
เออ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>